ปลากินเย็น
ในกล้องเห็นชัดเลยปลาขึ้นดูดิ
ไม่ใช่ไปลงเลยมา อะไรไม่รู้วันนี้เอาเอา คิดทำไม่ทันแล้วไม่กินละ แต่คิดดึงแน่นอน
โค้งไปเลยเมื่อกี้
ดูเหรอ ตามมา
จะเดินมาลื่นเลย เอา โอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง We are Angler Channel
ต่อไม้ต่อไม้
เป็นไง
คำเตือน วิดีโอนี้อาจจะมีภาพบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบมันเปลือง
เย้ โอ้ย เข้าสู่เทศกาลหยุดยาวนะฮะเนื่องจากไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะท่านผู้ชมไม่มีใครครอบครัวผมไม่มีใครว่างเลยนะฮะ ไม่ได้หยุดนะครับผมก็เลยไม่ได้เดินทางไปต่างจังหวัดเลยไม่ได้ไปอ่างเก็บน้ำเลยแต่ช่วงนี้ร้อนขนาดนี้ก็ไม่ไหวอยู่ดีท่านผู้ชม เราก็เลยจะตะเวนหาตกน้ำจืดก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นน้ำลงมากนะฮะน้ำเค็มยัง ยังมีแต่ปลา ทั่วไปนะกระพงยังตกยากอยู่นะครับต้องเล่นกลางคืนเท่านั้น ก็ ช่วงนี้เทศกาลหยุดยาวนะครับสงกรานต์นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับส่วนผมก็จะมีความสุขเหมือนกันนะฮะนัดนักเกียรติไว้นะฮะหาตกปลาสวายกันดีกว่านะครับหาใหญ่ๆ ดูว่าจะมีตัวหรือไม่นะฮะมีนะนะหลายคนพูดกันมาเยอะมากเลยอยากให้ไปลองคลองบ้านใหม่ให้ดูหน่อยว่ามันมีตัวหรือยังนะครับ ก็เลยส่งนักเกียรติไปดูเขาบอกโอ้โหน้ำนิ่งสนิทเลย <laughs> มีคนกวนนะครับแต่ผมแอบไปดูมาล่าสุดมีคนได้ตัวอยู่นะครับก็ประมาณ หกเจ็ด โลนะครับเพิ่งขึ้นไปเมื่อสองวันที่แล้วผมก็เลยอ่ะวันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ตัวไม่ค่อยขึ้นน้ำครับแต่มีตัวกินนะครับมีตัวกิน แต่มันไม่ขึ้นน้ำไม่เห็นมันแปลกตรงนี้แหละเดี๋ยวไปพิสูจน์กันนะครับว่าจะมีไอ้ยักษ์หรือไม่เดี๋ยวติดตามชมครับที่เนี่ยยังไงก็มีสิบอัพอยู่แล้วล่ะยิ่งเว้นช่วงนานๆแบบนี้นะใหญ่ๆขึ้นแน่นอน นะครับปลามันโต หรืออีกทางนึงก็คือหมดคลองมาละ <laughs> ไม่หมดหรอกครับปลาที่นี่ไม่หมดแน่นอนเพราะประตูน้ำเปิดแล้วก็ปลามันลงมาเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเดินทางเข้าหมายกันครับดูครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวอาจจะแวะไปดู วันนี้ตะเวนดูเลยดูหมายไปด้วยนะฮะแถวรังสิตนะครับแล้วก็จะเข้าบ้านใหม่ เดี๋ยวดูกันจะเจอตัวหรือไม่ติดตามชมครับวันนี้ต้องในงัดแน่นอน อย่างน้อยต้องมีห้าโลขึ้น <laughs> ลุยครับผม สู้ๆ Angler
ในที่สุดก็มาถึงหมายคลองบ้านใหม่นะครับ แต่ปรากฏว่านะครับพอมาถึงปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าโรงแรมเขามีการให้ช่างลงมาทำความสะอาดคลอง อ่าไม่ใช่สิมาทำความสะอาดพื้นโรงแรมนะครับ เลยทำให้ไม่สามารถ ตกปลาได้เลยนะครับไม่มีปลาขึ้นน้ำเลยนะฮะเราก็รอกันไป รอไปถึงเวลา ใช้เวลารอประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ก็ไม่สิ้นสุดความพยายามครับก็
เขาทำงานอะปลาถอยกลับหมดเลย
ไหนๆก็มาแล้วนะครับก็เลยคุยกับนักเกียรติว่าอ้าว
เฮ้ย ยังพอมี
ทำให้เต็มที่นะฮะก็รอกันต่อไปนะครับ รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอนะครับในที่สุดนะครับช่างก็ทำงานเสร็จแล้วปรากฏว่าทันใดนั้นนะครับ
เดี๋ยวตีใหม่
มาขึ้นแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าต้นไม้เลยอะ
เอาแบบเบาๆเลยนะ
เฮ้ยกำลังขึ้นเลยว่ะพี่
ตอนตีนี่แหละ
ตอนตีมันจะตื่นทีนึงแม่งมาจริงนะเนี่ย อ่าท่านผู้ชม ในที่สุดเฝ้ามาทั้งวันมันก็มาแล้วครับ
มาแล้ว เริ่มมาแล้ว
มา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 ดูดิมาเต็มเลยนู่นน่ะ นู่นน่ะมาดูพี่ดูมันมาดิโอ้โหมาทั้งฝูงเลยครับนี่
มาเคลื่อนไหวแล้ว
ไปมาละมาละมาเป็นฝูงเลย
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เริ่มเริ่มเริ่มมาแล้ว
โอเคท่านผู้ชม
สี่โมงสี่โมง
มาเป็นฝูงเลยคันนี้ดูดิโอ้พี่มาดูฝั่งผมนี่ขึ้นเดือดเลยอะ ดูดิมาเดือดเลยดูดิดูดู
เริ่มมาเริ่ม
มาแล้วโอ้โห ดูน้ำนี่ดูดูที่น้ำก็รู้แล้วโอ้ เออว่ะมันมาน้ำขึ้นว่ะมันดันน้ำมันดันปลามาด้วย
สี่โมง สี่โมง
ดูพี่ดูมันขึ้นน้ำเลย
เริ่มมาละเห็นไหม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 
ดูในกล้องเห็นชัดเลยปลาขึ้นดูดิ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย ไม่ใช่ไปลงเนี่ยมากันมานี่
โอ้โห
เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา
โค้งไปเลยเมื่อกี้
ไปแล้วไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องส่งแล้วพี่
อยู่เหรอ
อยู่
อยู่ไหม
อยู่
อ่าให้เข้าไปทำไมวะ
อยู่ครับโอ้ย
ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยู่
อยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่
ใจเย็นใจเย็น มีไซส์ไหม
ผมหลุดตัวผมหลุดตรงนี้พี่
ฮะ
คุณ โอ้ย หลุดจริงๆเลย
ต้องส่งก่อนไง ลืมไปแล้วใช่ไหมมันมาต้องส่ง
ให้ส่งแล้วเมื่อกี้
แต่กี้มันอยู่ใช่ไหม
อยู่
เห็นบอกว่า
อยู่นี่ไง โอ้โห โอ้โห สองโลกว่าท่านผู้ชม มันตามมาว่ะ โอ้โหสวิงอยู่ในรถด้วย เห็นไหมเนี่ยเห็นอยู่ใช่ไหม โอ้ แหมไอ้ที่ตักอยู่ในรถว่ะ เดี๋ยวนะพี่ต้องพี่พี่เอาตั้งกล้องแล้วกดคันใช่ไหม เดี๋ยวผมจะจับปลา พี่จับคันให้ผมหน่อย นะ
อยู่ไงก็อยู่พี่เจ๊ ฮะ พาล่องเรือไปไหนดิ ล่องเนี่ยไปตกพุ่น
เออ อ่าโดนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหคิดว่าจะไม่อยู่
พกมาเต็มแน่พกมาเต็มแน่
เมื่อกี้คิดว่าไม่อยู่แล้วโอ้โหอ่ะโอเค ล้างขาอ่าพี่คุมกล้อง ฮะ ของฉันไอของมันใหม่ เอาจนได้พรุ่งนี้มีปลาไปให้ตะเพนแล้ว นี่ครับ อ่าประมาณสองโลกว่า โอเค
เท่าไหร่สองโล
หน้าตาช่างอยู่ในกล่องอะพี่ สองโล อ่าท่านผู้ชมตัวแรกของวันนี้นะครับ นั่นแหละอยู่ในนั่นแหละ
สายเลยเนี่ยนี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ในกล่องเลย อ่ะตัวนี้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่
คนเต็มแน่คนเต็มแน่
เราต้องชั่งให้คนดูดูว่ามันเกิน อ่ะศูนย์ศูนย์นะครับ ไม่มันย้อนไงเมื่อกี้
ฮะ พายเรือ
โอ้ยสามโล <laughs> สอง ใช่ครับสองโลเก้าเก้าเลยอ่ะโอ้โหสามโลพอดีเลย อ่ะโอเคท่านผู้ชม อ่ะตัวแรกฮะสามโล อ่าเอาจนได้
ติดนะ
เย้ โอเคตัวแรกครับเดี๋ยวรอดูตัวต่อไป
หรือว่าผิด
นักเกียรติคนคุมกล้องไงยังงงๆอยู่เมื่อกี้
งง
หลายขวด
หลายคน
หลายขวดหลายขวดอ่ะ โอเคครับตัวแรกครับเดี๋ยวว่ากัน ปีนี้เพิ่งได้สวายครั้งแรกได้แต่กระพง ใบบ้าตกกระพงอยู่
เออข้างหลังไม่ปวดหัวตก พี่เขาบอกอยู่ไม่ได้ต้องมาเบ็ดแล้วเว้ย รีบนะครับพี่ โอ้แม่ มาเข้าเข้าไม่ขึ้นหัวเข้าหัวขึ้น ปลากินเย็น โอ้โห
ไปกันใหญ่
แจ่มเลยตรงนั้นแหละ
ออกมาก็เจอเลย
ตรงนั้นแจ่มเลย
คือ คือคือกะมาโดนอ่ะว่ายมาก็โดนเลย
แจ่มเลย
ออกมาก็เจอเลย
หลังจะแวบๆถือคันมาคันหนึ่งตอนเย็นมาเล่นนะเฮ้ยรู้แล้ว
จริงๆอะมันมีโฉบตั้งแต่เมื่อกี้แล้วพี่เขาบอกแล้วปลามันดึงปลามันดึงอย่างแหละแต่ว่า มันยังไม่ติงจริงจังไง ไงครับพี่เกียรติ
ครับ
เอาจนได้คลองบ้านใหม่
เอาผมได้ครับ
โอ้โหห่างไปกี่เป็นปีเลยมั้ง
ปีแล้วเป็นปี
เป็นปีเนาะที่เราไม่ได้มากันโอ้โห แล้วก็ ไม่คิดว่าจะเจอตัวด้วยตอนแรก คือตอนแรกอะท่านผู้ชมเขามีลงแพนะครับลงแพแล้วก็ โอ้โหมามาแล้วใต้ต้นไม้ พี่เขากลับไปเอาคันเลย กลับไปเซ็ตเขาบอกเดี๋ยวกลับไปเซ็ตอุปกรณ์เมื่อกี้มีนะนะ เอฟ ซี เขามาดูตามนะแล้วก็เห็นว่ามีตัวเดี๋ยวพวกพรุ่งนี้เขาจะมาเฝ้าก็จริงๆอะตอนแรกไม่เข้าเพราะว่ามันเขาลงแพนะลงแพ
ลงแพลงแพ
ลงแพปลามันตื่นนะครับแล้วก็กลับไป ตอนแรกก็ยังคุยกันอยู่เลยเราจะไปที่ไหนนะเจ้าพระยา
เจ้าพระยา
สุดท้ายไม่ต้องไปละได้ปลากินตอนเย็น
ตอนเย็นตอนเย็น
เออโดนจนได้ท่านผู้ชมสี่โมงปลากินสี่โมงนะหมายคลองบ้านใหม่มีนะนะบอกว่าให้มาเช็คให้ดูหน่อยว่าคลองบ้านใหม่มีตัวไหมเนี่ยครับวันนี้หมายดูแล้ว มีตัวครับมีตัวครับแต่ว่ามันมันมาเข้าช่วงเย็นกลางวันไม่มีเพราะว่าคนเขาทำงานกันปลามันตื่นมันถอยกลับไปหมดเลย ไม่มีตัวขึ้นน้ำนะท่านผู้ชมจริงๆไม่มีตัวมองมองจะมองจากผิวน้ำนี่แทบไม่เห็นตัวเลย ก็มันมาดึงเราตอนเนี่ยฮะพอมันดึงก็ดึงเลย อ่ะสุดจริงวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะถือว่าได้มาทดสอบหมายให้คนดูได้ดูนะครับก็มีคนบอกว่าอยากให้มาลองคลองบ้านใหม่ดูหน่อยว่ามีตัวไหม เราก็หากันจนเจอฮะสวายตัวแรกของปีปีนี้
ปีนี้
ปีนี้ตัวแรกจริงนะสวายตัวแรก
ตัวแรกครับ
ตัวแรกตัวแรกอ่ะเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวคงจะมีตัวต่อไปนะแต่ว่า แมตช์อันเอที่ อี พี หน้าจะเป็นปลากระพงนะครับแล้วก็ อี พี ต่อไปก็เป็นสวายอีกก็สลับไปสลับมา เดี๋ยวรอดูกันเผื่อสิบห้าสิบห้าจะมานี่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูอีกที
เรา
ดูว่ามีคนกวนไหมแค่นั้นแหละถ้าเกิดมีคนกวนก็ตกไม่ได้เออมีคนกวนก็จบ
ก็จบจบ
ไม่ไม่กวนก็ลุยได้ท่านผู้ชมนี่นะฮะการตกปลาหมายธรรมชาติครับอะไรก็เป็นไปได้ท่านผู้ชม ลองดูครับว่าวันนี้เราจะล่าไอ้ยักษ์เจอหรือไม่ครับจริงๆไอ้ยักษ์คือไซส์เกินห้าโล สามโลลงมาเนี่ยถือว่าไซส์กินนะกำลังกินเลย อ่ะเดี๋ยวรอดูจะเป็นไงเดี๋ยวติดตามชมครับ บอกแต่แรกแล้วว่าวันนี้เราต้องพิชิตให้ได้ของวันใหม่
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
บรรยากาศวันที่สี่โมงครึ่งนะเวลา
อืม พี่ลองนึกภาพผมนี่ผมอยู่กับพี่
โอ้
นี่ท่านผู้ชม
มาแล้วว่าอ่ะอ่ะ
หมายสุดหมายสุดท้ายนะฮะ
นี่เด็ด นี่ทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดกินละ
สุดท้ายจริงๆเลยนะ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อเลยนะ
นู่นเลย
ไอ้นี้เดี๋ยวจะไปยันโค้งน้ำ
เออไอ้โค้งนี่
ใช่
นี่ เออ
อันนี้ยอมสละเลยนะ ถ้าเกิดไม่ได้ก็คือเสียไปเลยอ่ะ
ไปนู่นแล้ว
ใช่ ยันโค้งน้ำแล้วพี่ ท่านผู้ชมผมลอยทุ่นไปนู่น พี่เกียรติถ้าเกิดปลาดึงพี่เกียรติหมุนก้านข้องตามนะ
รู้รู้
ถ้าไม่รอดอะพี่ไม้นะโดนแน่
โอ้ยถ้าไปตั้งแต่ที่มันขึ้นเลยแต่ว่าน้ำมันไม่ไป
ตอนนี้น้ำไปแล้วไป
แต่ได้ปลามันหายเลย
ก็ผมจะล้วงไปถึงนู่นเลย
ปลาที่ไหน
หยิบน้ำแล้วค่ะอะไรก็หาย โอ้ยไม่ตัวนึงพี่ไปไกลแล้วพี่
หืม
ไม่ตัวนึง
ไปถึงไงวะเนี่ยถึงเอฟพันเนี่ยงเลย
พี่เมาเดี๋ยวผมจะเอาตัวให้ดู
เมาเนี่ยตอนนี้โอ้โห
นี่นี่นี่ตัวนึงแน่นอน โอ้ตัวใหญ่มากเลยขึ้นข้างน้ำเนี่ย ท่านผู้ชม ตัวเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชม ขึ้นอยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวจะตีใกล้ๆที่อีกคันหนึ่งอันนี้ผมลอยแบบไร้อนาคตไว้ เดี๋ยวเราดูกัน ครับ
แล้วเราต้องมีเรือไปนะ
อ๋อ
ไปไปไปตอหม้อกลางๆเขาไปตกไอ้นี่กันกระพงไก่เนี่ยกระพงไก่อะไรปลาเก๋าปลาเก๋าตัวใหญ่ๆอ่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย ธงขาวเนี่ยเหรอ โอ้
สิบกว่าโลอ่ะเนี่ยแต่เราเราไม่มีเรือไปไงเขาก็ดึงเยอะกันแต่เขามีเรือ
ตอนแรกผมกำลังล่ากระพงอยู่ว่าผมว่าตกกระพงอยู่ครับน่ากระพงอยู่
แล้วก็ปลาเก๋านะ แต่มันต้องเป็นกุ้งเป็นนะแล้วก็ปลาเหยื่อปลอมเขาตัวใหญ่ๆอ่ะ ผมก็งงเอ๊ะทำไมมันใช้เหยื่อปลอมกัน
อยากพรุ่งนี้ก็ไปตกกระพงไง
แต่ผมที่ไหนอ่ะ
อ่าพรุ่งนี้ไม่ทำบ้านเรียน
เรียน
ใช่ใช่พี่ ไปบ้านเราเป็นไง ไม่ถึง
เขาไปตก เก๋าว่ากระพงแสน
ยังอีกสองเดือนสองเดือนสองเดือน
ริมริมมันเป็นปลาที่ปรากฏผมไปตกแล้วน่าจะปรากฏ
เอ
ไปตก
เดี๋ยวอะไรดีอ่ะ
ลองไปไม่ถึงแต่เราก็
โอ้ไม่มี
ตอหม้อได้ก็ได้แต่ปรากฏ ปรากฏกับไม้
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่มีไม่ได้ทำ
ปรากฏกับประจวบ
ไม่เดี๋ยวนี้มันต้องซื้อปลาจีนไม่ได้ทำไม่ได้ทำ จะซื้อเหรอ
ของเขานู่นไปกลางสะพานไปตอหม้อใหญ่ๆแล้วไปผูกเปผูกเปนอนกันแล้วผมก็ ปลากระพงมา ไป
ต้นแล้วมันต้องดูแลอย่าไปซื้อ
เห็นแล้วอิจฉาสิบกว่าโลเจ็ดโล
ใช่
อะไรก็ไม่รู้วันนี้เอาเอา
อุ้ย
ทีถ้าไม่ทันแล้วไม่กินละ แต่กินดึงแน่นอน
ไอ้ปีเลยเมื่อกี้ท่านผู้ชมที่หมุนกล้องตามเลยก้านก้านจับก้าน
รู้รู้รู้ครับรู้ครับ
โอ้โหเมื่อกี้ลอกวิ่งเลย โอ้ยมันลื่น
ดึง
โอ้โหเมื่อกี้ตีเข้าไปเมื่อกี้ทางนี้ไปแล้วนะฮะ เออ วัดวัดก่อนก็จบแล้ว
ไม่อยู่ไม่อยู่
โอ้โหดึงลาก
ไปไหนแล้วเดี๋ยวโค้งอยู่
ไม่ผมตีนี่ ตีข้างนี้กอไผ่เออ
เอาแล้วมาที่ข้างเหรอ
กินกอไผ่ แม่งเมื่อกี้จะเดินมาลื่นในมือ
รับกูเลยนะ
เอา
เยอะล้อกัน
อยู่อ่ะ อือเกียรติโดนแล้วครับ ตัวที่สอง
วิ่งไปเลยนะ
โอ้โหแม่งย้อนอีกแล้ว
วิ่งวิ่งกลับ
ย้อนย้อนย้อน
เออ
โอ้โหแม่งนอกเบสด้วยโอ้โห
ไม่ไม่ไม่น่าใหญ่หรอกถ้าใหญ่มันสู้อยู่
ใหญ่ดีใหญ่เฮ้ย ย้อนมาเลยเหรอ กินข้างกอไผ่แล้วเก็บยกกล้องออกมาตรงว่า
เดี๋ยว กดได้ออกวะ เออออกละ
เนี่ยได้เหลือแล้วให้รถตั้งแล้ว ตัวที่สองโลกว่า โอ้โห ผมมาฝั่งนี้ผมจะเอาปลาไงวะเนี่ย พี่มีพี่พี่พี่ยกคันเบ็ดอ้อมผมให้หน่อยได้ไหม
รบกวนหน่อยรบกวนหน่อยผมฟัง
ไม่ได้มุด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 มาทางนี้มาทางนี้มาทางผมนี่
ถ่ายเฮียได้อย่าเฮียได้ดูดูดู
โอเค ตัวที่สองท่านผู้ชม ตรงนี้แหวนเดี๋ยวยกเลยแป๊บนึง เออ เอา โอ้ย ตีกินข้างกินข้าง โอเคครับตัวที่สองครับ ตรงนี้มีปลาไปส่งเขาแล้ว มา นี่ ตัวนี้ก็โอ้โหโลเกือบสองโลสองโลก็ <laughs> เนี่ยเอาถ่ายดูดิ โอเคท่านผู้ชม นี่ครับ ไง ตีข้างก็กิน ไม่ต้องตีไกลเลย ตีกินข้างๆเลยโอ้โหเมื่อกี้ลื่นนะ
โอเค วันนี้
สภาพผม
วันสงกรานต์วันนี้สภาพ
ผมขำยืดใหญ่เลยโอ้โห
มาซ้ำได้
นักนักเกียรติเป็นไง
ถ้ามีใครมา
โอ้โห ใครว่าไม่มีตัวของบ้านใหม่ตีข้างๆก็กิน
ถือว่า
ถอนสั่งถอนสั่งลาย
โอ้โห
วันนี้เดี๋ยว
เลย
ครับ
เดมากมีทั้งลม
สั่งลายไว้เลยแล้วเรา
โอ้ย
ไงข้างก็กินเห็นไหมโอ้ยเป็นลืมเจ็บ ง่ายพี่มันต้องใช้หัวเชื้อ ส่งไปเลยโดนอีกแล้ว
เดือนมาก มาสองแล้ว วันนี้ ไอ้อะไรวะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอะไรก็ว่าไปที่ดินเออเดี๋ยวสองพันโอ้โหเฮ้ย
โอ้ยดูดูดู โอ้ดูดิ
ครบหมดเลยอ่ะอ่ะ เป็นตอยเนี่ย ยังกำแพงมันปูเลยโอ้โหตกใจ
โอ้ปลาดึงลื่นไงเมื่อกี้วิ่งมันลื่น
อืมอะไรวะเนี่ย โอ้น่าจะมีหกเจ็ดโลเก้าโล เอา
นี่ห้า
เดี๋ยว
สามโลกับสองโลกับห้าโลแล้วพี่
โอ้แต่ถ้าจะกินเนี่ยไซส์เนี่ยอร่อย โอ้เราเยอะไม่มากอย่างนั้นนะ
เรา ใช่เราไซส์ปากคอไอ้ไซส์ปาก
โอ้สบายเลยป่าตรงนี้ตามเป้าเลย
ใช่อันนี้เรื่องจริงเลยนะตามเป้าจริงๆ
ไซส์กำลังสวย
โอ้ปล่อยคันเลยกูไอ้เหี้ยเจ็บ โอ้ท่านผู้ชมแม่งเอ้ย
ไอ้ตัดต่อยมาส่งไลน์ให้เดี๋ยวส่งไป
พี่ถ่ายยังไงวะเนี่ยโอ้ตียังไงก็กินเนี่ยตอนนี้มั่วไปหมดเลย
เอา
เมาด้วยท่านผู้ชม
เดี๋ยวก็เมาแล้วโอ้เมาแล้ว
โอ้โหท่านผู้ชมเลือดดูดิ ตีท่านผู้ชมตีตรงไหนก็กินตอนนี้กูกูงงหมดแล้วปลาไม่ขึ้นน้ำเลยแต่กิน
เราจะกินนะ นี่
ใครบอกของบ้านใหม่ไม่มีตัวครับ
ยาเด็ก
ลองดูครับอ่ามันอยู่ที่
ส่งโดเรมอนไปให้
อ่าผมว่ามีคนบอกว่าต้องใช้ปลาท่องโกะถึงจะกิน
นี่ตรงครับ
ผมใช้หัวเชื้อ
แล้วก็จิ้มละซี
หัวเชื้อแล้วก็ฉีดขนมปังขนมปังหัวเชื้อ
ยังไม่ได้กินยาเมาประตกเสร็จจะหมด
ก็ได้เหมือนเดิม
ลองลองเดี๋ยว
เลทูครับสูตรเลทูของเราก็ประสบความสำเร็จู
เดี๋ยวผมส่งลิงก์ลิงก์ให้เฮียอาไปด ยังเจิ้นนะ
โอเคเดี๋ยวติดตามชมนะผู้ชมกดดันมากเลยตอนนี้
มาดูลอง นะเฮียนะเผื่อลองไปดูนะ โอ้ยไซส์ใหญ่นะ หรือหรือหรือพ่อแม่มันโดน
ของมันให้ตัวเหอะพี่ ขอให้มันได้ตัวตอนเนี้ย
เพราะ
เล่นยาก
แต่แต่แต่ ก่อนมันลงตัวใหญ่หมดเยอะนี่
อ่า
ไม่ได้แต่มันลูก
ก่อนตรงนี้นี่หัวเชื้อผมหมดเลย กินกันจนแบบโอ้โห บ้านใหม่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม add ไลน์กันให้ผมกลับบ้านก่อน
ตอนนี้เดี๋ยวเพิ่งเลยพี่คนเมา add อะไรกันใช่ไหม
บ้านเลขที่ผมชื่อผม
คืนนี่น้องตี
เอาละตอนนี้ผมเมาอยู่ส่งไม่ได้พี่
แล้วก็มีขนมปังมา
โอ้ตีไปลูกไม่เมื่อกี้ไอ้นี่เอาหัวเชื้อไปแล้วไง
แล้วเขาจะไปส่งขนมปัง
ที่ผมเห็นตัวขึ้นนะพี่ตีขึ้นขอบฝั่ง
บ้านพักคนชรา
ถ้าไอเดียมาไม่ได้จอยแน่นอนผมรับประกัน
บ้านพักคนชรา
ไอ้เหี้ยรถไปตีตีมึงห้ามตกนะมึง
ที่ซอยนะลองไปตกดูไม่กิน
ไม่กิน
เหรอต้องลองต้องลอง
อ่าวันนี้โชคดีเขาไอ้นี่ไม่กวน
ไม่ไม่ เนี่ย ขนาดไม่มีปลาไม่มีปลาขึ้นน้ำเลยครับตีไปข้างจะกินเลยเมื่อกี้ได้สองสามทีแล้วเนี่ย
ดูดูว่าวันนี้บทความมันเลย
พี่เมาเนี่ยพี่มันเดียวพี่ยังเมาเลยดูดิ
เมาเลยอ่ะเมาเลยอ่ะ เมาเลย
โอ้อะไรเนี่ย
เนี่ยมันมันนั่นอยู่งั้นน่ะ
เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่อ่ะท่านผู้ชมรอผมจะปิดคลิปแล้วผมจะกลับแล้วแต่ผมไม่เอาแล้ว
เฮียไปปิดคลิปด้วยนะ ผมไม่เอาแล้วมาแล้วปิดคลิปวันนี้
โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วกับการมาทดสอบหมายนะครับมีน้อง เอฟ ซี บอกว่าให้พี่ศักดิ์มาลองหน่อยว่าบ้านใหม่มีตัวไหมตกลงมีตัวไหม
อ่ามีครับผมวันนี้มันถือว่ามีแต่ว่า
มี <laughs> โอเคมีแต่ว่าอยู่ที่เทคนิคแล้วก็อยู่ที่หัวเชื้อต้องบอกก่อนว่าเออว่าจะได้ไม่ได้ก็แล้วแต่
หัวเชื้อครับผม
แล้วแต่คนแล้วกันนะครับว่าเราก็ไม่บอกหรอกว่ามันดีไม่ดีต้องลองดูกันแล้วกันนะครับอยู่ที่เทคนิคแต่ละคนนะครับก็วันนี้นะฮะได้มาพิสูจน์ให้ดูแล้วว่ามีตัวจริงนะครับยังไงโอ้ผมดึงหลายทีมากเมื่อกี้ล้มล้มเลยเนี่ยระนาดด้วยเมาด้วย <laughs> โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับวันนี้ลิ้นพันจริงเดี๋ยว อี พี หน้าเราไปล่ากระพงต่อนะครับแล้วค่อยกลับมา ตกล่าสวายกันต่อดูว่า ไม่รู้ที่ไหนละเห็นบอกมีหมายใหม่
อ่าอย่าอย่าเฮียเฮียเฮีย
อ่าหมายอะไรนะที่บอกผมก็จำไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับดูว่าจะตามหาไอ้ยักษ์เจอหรือไม่ฮะใช้สิบบวกตัวเป็นของเราครับ ติดตามชมได้ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนะทุกท่านนะฮะที่คอยกดติดตามคอยกด subscribe นะครับเจอได้ใหม่ อี พี หน้าดูว่าจะทำได้สำเร็จหรือไม่ครับกระพงยักษ์ไซส์สิบโลติดตามชมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับโอ้
ได้แล้ว
โอเค ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรไป
วันนี้ถือว่าได้ตัวไงพอได้ตัวมันก็โอเคหน่อยวันไหนไม่ได้ตัวเงียบนะ คนดู
The sky. We are heroes tonight. Yeah. We are Heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.